เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ได้เวลาที่เราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยทางรายการนี้เพื่อคุณกำลังใจ ก็จะได้นำสาระเรื่องราว บทเพลงมาเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ในการที่จะเดินหน้าเผชิญกับวิกฤตชีวิตที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไปจนพบความสำเร็จและความสมหวังในชีวิตครับ รายการนี้ก็จัดเสนอโดยองค์การก้าวไปสู่ความสว่างนะครับ เราจะพบกันเป็นประจำทางเพจ LHM Thailand on the Air ครับ และก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าท่านเห็นว่ารายการนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองและก็ต่อคนที่อยู่รอบๆข้างท่าน อย่าลืมนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ อันนี้สำคัญ แชร์สาระเรื่องราวที่ดีๆ ไปให้กับผู้ที่ไม่ได้มีโอกาสในวันนี้ได้รับสาระเหล่านั้น เพื่อเขาจะได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน รายการนี้เราก็จะนำสาระเรื่องราวที่มีผลสะท้อนต่อชีวิตของเรา เพื่ออย่างน้อยคำตอบในวันนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์เช่นไรก็ตาม ท่านจะได้คำตอบสำหรับชีวิตครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะฟังสาระเรื่องราวในวันนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ อะไรเกิดขึ้นวันนี้ ชีวิตพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็โปรดรับฟังข้อคิดแล้วก็เพลงที่มีความหมายดีๆเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้สักเพลงหนึ่งก่อน เชิญครับ
พรุ่งนี้ เราจะได้พบ อะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง พรุ่งนี้แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัว แต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง
ครับ นั่นก็เป็นเพลงของคุณลินซี่นะครับ ในเพลงพรุ่งนี้ คุณผู้ชมครับ นับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา จนถึงปีนี้คือปี 2022 คงจะเป็นปีและเป็นวันที่โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แต่เวลานี้เราก็ได้เจอแล้ว เป็นต้นว่า เป็นปีที่เครื่องบินต้องหยุดบิน เป็นปีที่วันสำคัญสำคัญที่เป็นวันหยุดไม่มีเหมือนทุกๆปี เช่นวันสงกรานต์เป็นต้น วันปีใหม่ เป็นปีที่ทุกคนต้องอยู่ที่บ้าน ร้านอาหารไม่มีเก้าอี้ให้นั่งกินอีกต่อไป ปีที่รถส่งอาหารวิ่งกันขวักไขว่ทั้งวันและทั้งคืน ผู้คนต้องสวมหน้ากาก การเดินทางทั้งบกทั้งอากาศหยุดสนิท ไม่มีการเดินทางหรือแม้แต่การท่องเที่ยวก็หยุดชะงักไปด้วย ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านอาหารปิดบริการ หยุดกิจการทั้งหมดรวมทั้งกิจการทุกภาคส่วน ทั้งทางศาสนา แล้วก็ต้องหยุดกันไปด้วย สาเหตุสำคัญที่เกิดขึ้นนี้ ก็คงจะเนื่องมาจากโลกกำลังทำการเยียวยาตัวเอง โดยมีเครื่องมือสำคัญคือไวรัสที่มีชื่อว่าโควิด-19 เป็นตัวการสำคัญที่เข้ามาทำลายล้างชีวิตผู้คนล้มตายกันนับแสนนับล้านคน โดยเฉพาะคืออย่างยิ่งเมื่อคืนนี้ผมได้ข่าวมาว่า ประเทศทางสหรัฐอเมริกาทางยุโรป มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนนับล้านล้านคน และแน่นอนครับ ส่วนที่ล้มหายตายจากกันไป เพราะไวรัสตัวนี้ก็คือนับเป็นแสนๆ เป็นล้านแล้ว กระจายไปทั่วโลก แน่นอนแม้ว่าทางการแพทย์จะมีความก้าวหน้าทันสมัยอย่างไรก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะสกัดเชื้อไวรัสตัวนี้ได้เลย ด้วยเหตุนี้เองครับ มนุษย์ผู้ครอบครองโลกนี้ จึงระดมความรู้ความสามารถทางการแพทย์ ในอันที่จะผลิตวัคซีนออกมา เพื่อสกัดกั้นการแพร่เชื้อของโควิด-19 พร้อมๆกันนั้น ก็ยังมีตัวใหม่ เชื้อตัวใหม่ที่ออกมาเพื่อจะสกัดทำลายล้างชีวิตของมวลมนุษย์ พร้อมๆกันไปด้วย ด้วยเหตุนี้จึงมีคำถามออกมาว่า อะไรเกิดขึ้นกับเราในวันนี้ และเราจะมีชีวิตอยู่ในวันนี้ หรือวันพรุ่งนี้จะมีหรือไม่สำหรับเรา สิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือ ตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกวันนี้ ขอให้เราเข้าใจว่าพรุ่งนี้ยังมีสำหรับเราอยู่เสมอ โดยลืมคิดไปซะว่า ถ้าเราจะต้องจากโลกนี้ไปในคืนนี้เวลานี้ วันพรุ่งนี้ก็คงจะไม่มีสำหรับเรา ด้วยเหตุนี้ ขอให้เรามีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้ พรุ่งนี้เราก็จะยังคงมีชีวิตอยู่ โดยที่เราต้องสู้ อดทน อดกลั้น อย่ายอมแพ้สิ่งที่เกิดขึ้น สุดท้ายเราก็จะเป็นผู้ชนะ แน่นอนที่สุดครับ ระยะเวลาหรือวิถีชีวิตของเราก็คือ เราต้องมีวันวานและวันนี้ และสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตเมื่อวานนี้ อะไรที่ดีก็เก็บมันไว้ครับ ส่วนที่ไม่ดีก็ลืมมันไปซะ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนั้น ใช้เป็นบทเรียนสำหรับทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งคิดถึงวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้มันก็มีวันเวลาของวันพรุ่งนี้ และวันต่อๆไปก็มีวันเวลาของมัน ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำวันนี้ก็คือ ตั้งความหวังสำหรับวันนี้ให้ดีที่สุด และแน่นอน ถ้าเราสามารถที่จะทำได้ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะเราจะได้ใช้ประสบการณ์ความผิดพลาดทั้งหลาย ในวานนี้ วันนี้มาปรับปรุงเพื่อให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีที่สุด แน่นอนครับวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องหนักหรือว่าเป็นเรื่องเบาก็ตาม เราต้องพร้อมเผชิญกับมัน บางสิ่งเราอาจจะจัดการกับหลายๆสิ่งได้สำเร็จ แต่ก็อาจจะมีหลายๆสิ่งที่ยังไม่สำเร็จ ฉะนั้นเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป เท่าที่เรายังมีโอกาส ทำอย่างนี้แหละครับ วันต่อวัน โดยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์พร้อมที่จะจูงมือเราก้าวเดินต่อไป จนกว่าคุณจะหลุดพ้นจากวิกฤตชีวิตจากโรคระบาดนี้ และเดินไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า เพราะพระเจ้าได้ทรงสัญญาต่อผู้คนที่รักพระองค์ทั้งหลายว่า พระองค์จะช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง ฉะนั้นทุกวันเวลาเราจะต้องย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอครับว่า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า อย่าไปกังวลสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังมีสำหรับเราอีกหรือไม่ ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่มีใครตอบได้ว่าเราจะยังอยู่หรือไม่ เราจะมีหลักประกันหรือไม่ในวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าจะมีก็พระเจ้าเท่านั้นที่พระองค์ทรงล่วงรู้ถึงอนาคตวันข้างหน้าของเรา มอบชีวิตของเราทั้งหมดไว้ในการทรงนำของพระเจ้า ความวิตกกังวลทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น มอบไว้กับพระเจ้า เพื่อพระเจ้าจะได้จัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจในการที่เราจะใช้ในวันพรุ่งนี้ เพราะเรามีพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราต้องเชื่อและวางใจว่าชีวิตของเรานั้นอยู่ใต้ร่มพระคุณและความรักของพระเจ้า และพระเจ้าจะเป็นผู้ทำพระสัญญาของพระองค์ให้ครบถ้วนสำเร็จ ฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ส่วนวันพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ เพราะเรามีหลักประกันที่สำคัญ คือองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ผมอยากจะให้ฟังเพลงต่อไปนี้ เพื่อจะเป็นคำตอบ และเป็นกำลังใจให้กับเราในการที่จะเดินหน้าต่อไป ในวันพรุ่งนี้ เพราะเรามีหลักประกันที่ว่า พระเยซูคริสต์ ยังทรงพระชนม์อยู่ ลองฟังเพลง เพราะพระองค์ทรงอยู่ แล้วก็รับกำลังใจจากเพลงนี้เชิญครับ
พระเจ้าประทาน พระเยซูพระบุตร ทรงรัก และให้ อภัยแก่ข้า ทรงไถ่ตัวข้า ด้วยสาลพระชน อุโมงค์ว่างเปล่าย่อมยืนยันว่า พระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ ชื่นใจ ที่ได้ อุ้มทารกเกิดใหม่ ด้วยความภูมิใจ และความยินดี แต่ยิ่งใหญ่กว่า คือความแน่วแน่ คือความแน่วแน่ใจ ที่อาจเผชิญทุกสิ่งได้เพราะพระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะ อดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ และในวันหนึ่ง ข้าจะเดินข้าม ไป เพื่อได้ต่อสู้ ศัตรู สุดท้าย แต่เมื่อความตาย นำสู่ความมีชัย จะได้เห็นแสงแห่งราศีเพราะพระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะ อดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่
เพราะพระองค์ทรงอยู่ครับ เราถึงทำอะไรทุกสิ่งได้ ไม่ใช่ด้วยความสามารถของเรา แต่เป็นความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ถ้าเราจะตั้งคำถามและค้นหาคำตอบว่า พรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง หรือพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่ เราจะยังมีเวลาอยู่ในวันพรุ่งนี้อีกหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ครับ เพราะที่เรารู้ก็เพียงแค่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในวันนี้เท่านั้น แต่สำหรับอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในวันพรุ่งนี้นั้น เป็นเรื่องที่อยู่เหนือความเข้าใจ เกินกว่าที่เราจะล่วงรู้วันเวลาที่ยังมาไม่ถึง หรือวันเวลาในวันข้างหน้าของอนาคตเราไม่สามารถจะรู้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เตรียมรับมือกับสิ่งที่จะตามมาในวันพรุ่งนี้ เท่านั้นเองครับ แต่นั่นก็หมายความว่าถ้าเรายังมีชีวิตและก็มีโอกาสอยู่ในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ แต่ก็ยังมีผู้คนไม่น้อยที่ฝันถึงโอกาสของเขาในวันพรุ่งนี้ แม้วันเวลายังมาไม่ถึงก็ตาม เขาก็ได้วางแผนการที่ตั้งความหวังไว้อย่างสวยหรู แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาตั้งความหวังไว้ก็กลายเป็นเพียงความฝันเท่านั้นเองครับ เพราะไม่มีวันพรุ่งนี้และโอกาสสำหรับเขาอีกเลย ในพระวจนะธรรมคัมภีร์พระเยซูคริสต์ได้ทรงชี้ให้เราเห็นหลักความจริงของชีวิตในเรื่องดังกล่าวนี้ เป็นคำเปรียบเทียบว่า ไร่นาของเศรษฐีคนหนึ่งเกิดผลบริบูรณ์มาก เศรษฐีคนนั้นจึงคิดในใจว่าเราจะทำอย่างไรดี เพราะว่าเราไม่มีที่พอที่จะเก็บผลของเรา เขาจึงคิดว่าเราจะทำอย่างนี้คือ จะรื้อยุ้งฉางของเราเสีย และสร้างใหม่ให้โตขึ้น แล้วเราจะได้รวบรวมข้าวและสมบัติของเราไว้ที่นั่น แล้วเราจะว่าแก่จิตใจของเราว่า จิตใจเอ๋ย เจ้ามีทรัพย์สมบัติมาก เก็บไว้พอหลายปี จงอยู่สบายกินดื่มและรื่นเริงเถิด แต่พระเจ้าตรัสแก่เขาว่า โอ้คนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องถูกเรียกเอาไปจากเจ้า แล้วของซึ่งเจ้าได้รวบรวมไว้นั้น จะเป็นของใครเล่า คุณผู้ชมครับ นี่คือปัญหาของคนที่ยังคิดว่าพรุ่งนี้ยังจะมีวันและเวลาสำหรับเขา แต่สุดท้าย พรุ่งนี้ก็ไม่มีสำหรับเขาอีกต่อไป แล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เขาได้สั่งสมไว้เพื่อวันพรุ่งนี้ เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ เขาใช้เวลาทุ่มเทชีวิต ยอมเหนื่อยในวันนี้เพื่อจะได้พักผ่อนสบายในวันพรุ่งนี้ แต่ก็เป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น ทรัพย์สมบัติที่เขาหามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก ก็ตกเป็นของคนอื่น ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คิดอย่างนี้ครับว่า ชีวิตเกิดมาเพื่อวันนี้ และเราจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าไปพะวงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ มอบวันนี้ไว้ในการทรงนำของพระเจ้า และทำทุกอย่างในวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าไปพะวงถึงพรุ่งนี้ว่าจะเอาอะไรกิน จะเอาอะไรดื่ม ชีวิตจะเป็นอย่างไร เพราะพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ในแต่ละวันก็มีปัญหาของแต่ละวันอยู่แล้ว วันนี้ก็มีปัญหาของวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของพรุ่งนี้ แต่ที่สำคัญที่สุด มอบชีวิตทั้งหมดของเรา ในวันนี้ ในวันพรุ่งนี้ และในอนาคตข้างหน้าไว้กับพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ อย่างเพลงที่เราได้ฟังเมื่อกี้นี้ว่า เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าพเจ้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ ฉะนั้นเมื่อเรามอบชีวิตทั้งหมดไว้ในการทรงนำของพระเจ้าแล้ว ในแต่ละวันพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จัดการดูแลชีวิตของเราให้ก้าวเดินต่อไปอย่างดีที่สุด ด้วยความสุขสมหวังตลอดชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ มอบภาระทุกอย่างไว้กับพระเจ้า วันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แต่ก่อนที่จะลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ขอฝาก ชอบก็กดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็เพื่อให้สาระที่ท่านได้รับฟังรับชมวันนี้ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยชีวิตของอีกหลายๆ คนให้เกิดความหวังไว้ได้ แล้วรายการนี้เราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนจะเป็นวันเวลาไหนนั้น เราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่าลืมนะครับ รายการของเรานะครับ องค์การก้าวไปสู่ความสว่าง เรามี 3 รายการด้วยกัน ที่จะนำสาระดีๆ มามอบให้กับท่านผู้ชม ก็คือรายการเพราะคุณคือที่รักและคลายกังวล ซึ่ง 3 รายการนี้จะรับชมได้ทางเพจ LHM Thailand on Air เช่นกัน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ
ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่